โอเคครับ สวัสดีครับผม กลับมาอีกแล้วครับกับช่อง
สิบเมตรเองมั้งเนี่ย
Fishing Angry นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรอกกันนะครับ แต่จะบอกว่ารอกวันนี้ไม่ใช่รอกใหม่นะครับ แต่เป็นรอกเก่าแล้วครับ นี่ฮะ รอกที่เรารีวิววันนี้ก็คือนี่ครับ เจ้า Banax รุ่น Seek นะครับ เป็น
ซีด
ใช่ มันเป็นรอก
ที่ผ่าที่เป็นโรคที่เป็นโรคตุ่มๆตรงคอที่เป็นโรคตุ่มๆใช่ไหมต้องผ่าตัดออก
อันนั้น อันนั้นซีดไอสัตว์ จะบอกก่อนคร่าวๆรอกตัวนี้นะครับ เป็นรอกตัวแรกที่ผมซื้อมา ใช้ตอนหัดตีรอกเบส ประมาณ เจ็ดแปดปีแล้วรอก
อุ้ยขึ้นเร็วชิบหายเลย
รอกตัวนี้ ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วนะ คือรอกตรงนี้เว้ย กูซื้อมาเพื่อว่าหัดตีรอกเบสเลย ตัวเนี้ยคือตัวแรกที่กูหัดเล่นเลย
อืม อืม อืม
ปัจจุบันผมเช็คราคามาแล้วราคาประมาณพันกว่าบาท
อืม
อืม
สุดยอดไปเลย
แล้วนี่นะฮะ เราจะมารีวิวมันเรื่องการทำระยะนะฮะ โอ้โห สัตว์แบตกูจะหมดอีกเหี้ย ไม่เป็นไรฮะ เราจะรีบรีวิวแล้วก็รีบจบ เหยื่อตัวแรกให้รีวิวคืออะไร เหยื่ออะไรนะ
สกิปปี้
เหยื่อสกิปปี้ เดี๋ยวเรามาดู
สกิปปี้หางด้วนที่ต่อแล้วต่ออีก
เออ <laughs> ประหยัดไง
เหลือแค่ตัวแต่หางออกกับใครมาก็ไม่รู้
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูระยะที่มันทำได้ แต่จะบอกว่า พีอีแม่ง
สายมีอยู่ประมาณสามสิบสามสิบเมตรยี่สิบห้าเมตรยี่สิบห้า
สายสายมันนี่ นิดเดียวเอง
เนี่ยก็ดูดิตีไปก็หมดรอบแล้วเนี่ย
เอาเราดูความลื่นดีกว่า
โอ้โหความลื่น
แล้วมันก็ไม่ได้ลื่นนะ แต่พูดถึงว่ามันก็เก่า แต่มันก็ยังเก่าอ่ะ อ่ะ อย่าดื้อ ไอ้เหี้ยรอบพันกว่าบาทแต่แม่งโคตรลื่นเลย นี่มันนานมากนะรอบตรงเนี้ย นานมากจริง เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง อันนี้สกิปปี้นะฮะ มาดูอีกทีหนึ่งเป็นเรื่องรถมา คัดก่อน นี่ครับ banax zest นะครับ มา
ดูแล้วกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะไอ้เวร ข้างล่างขวามือ
ไอ้เหี้ย รอบพันกว่าบาท ราคาณตอนนี้นะพันกว่าบาท แต่มันเป็นรอก
ห้าสิบห้าเขาเอา
คือมันเป็นรุ่นเก่าแล้วซีกเนี่ย หลายปีแล้ว หลายปีมากๆ แต่ราคาณปัจจุบันคือพันกว่าบาท นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะ หมายว่าอยากลองเล่นรอกเบสราคาถูกๆอย่างเงี้ย ตัวนี้แนะนำได้อยู่ อุ้ยพาดหัวกูซะหน่อย นี่เราใช้กับคันเบ็ด ตอนนี้เราใช้คันเบ็ดเวทแปดสิบหก มันทำให้เหยื่อมันสปริงตัว ได้ค่อนข้างไกลอยู่ เพราะว่าเบ็ดมันค่อนข้างเบาหน่อย
มันไม่ฟู่หรือว่าสายมันน้อยวะ
สายมันน้อยด้วยแหละ มันเลยไม่ค่อยฟู่ เฮ้ย แต่พูดถึงหลังจากที่ลองใช้แบบว่าพวกอบูมาพวกไดว่ามาอะไรเงี้ย เราไม่ได้เปรียบเทียบว่ามัน มันดีกว่าหรืออะไรนะ แต่ความรู้สึกแบบรอกในราคาพันกว่าบาทอะไอ้เหี้ยมันก็ใช้ได้ไง
อาบูดีกว่า
ใช่แต่อบูมันแต่ของมันดีกว่าอยู่แล้ว แต่พูดถึงในราคาอย่างเงี้ย แบบมันเป็นยี่ห้อเบสิกของคนเริ่มเล่นอะมันก็โอเคอยู่นะ เอ๊ะคือมันใช้ได้ไงราคาแค่นี้เอง
แต่ bit casting เดียวก็ดีเหมือนกันนะ
หรือว่าเป็นเพราะว่าจริงๆอะรอกทุกรอกมันดีอยู่แล้วเว้ย
แต่เราตีไม่ดีเอง
แต่เราตีไม่ดีเอง
ปรับหน่วงไม่ดีเองเลย
เออแต่รอกทุกรอกมันดีหมดแหละครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเหยื่อต่อตัวต่อไปดีกว่าฮะ นี่ เรามาอยู่กับเหยื่อตัวเรามารีวิวกับเหยื่อตัวต่อไปดีกว่ากับระยะที่มัน
เหยื่อ
สามารถ เหยื่อ ไม่ใช่เหยื่อ
เหยื่อ
มันเป็นเหยื่อยาง
เหยื่อควย
ที่รูปทรงเหมือน เดี๋ยวเรามาดูระยะที่มันทำได้ดีกว่ามาหนึ่งที่ป่ะ
นี่ก็เล่นกลับมาสายหมด
เอ้ยมันก็ไกลอยู่แต่มันติดตรงที่ว่า
นี่ปลากัดปลากัด
คือสายมันน้อยมากในรอกตัวนี้นะฮะ
ยี่สิบเมตรอ่ะยี่สิบห้าเมตร ก็ดูเก่าไม่เก่าอะสนิมสนิมขึ้นอ่ะสนิมขึ้นกิฟอ่ะ
นี่เก่าไม่เก่าไม่รู้เนี่ยสนิมขึ้นกิฟอะครับดู
แต่มองไงก็ควยมันควยมากเลย
ละระยะอีกทีหนึ่งมา นี่เหยื่อยางแบบว่า สี่กรัมห้ากรัมเองนะ ถึงปะวะ
เยอะเกิน
เหยื่อยำเหยื่อเหยื่อยาง
สามกรัมสี่กรัมเองมั้ง
นี่อ่ะก็ก็ดูอะครับทุกคนราคาแค่นี้อ่ะตีไป
ลื่นเลย
แต่สายมันใหญ่มากนะพี่อีเนี้ย
ใหญ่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 
อ่ะไปอีกทีหนึ่ง
ไม่เคยไม่ไม่เคยใช้สายอย่างนี้เลย เนี่ยกระตุกไม่ใช่สายหมดรอกเนี่ย
ถ้าไม่ถ้ามีสายน่าจะไปไกลกว่านี้เนาะ
ไป
เนี่ยไอ้เหี้ย จะพูดนะเว้ย รอก Banax เนี่ยมันไม่ใช่ว่ากระโหลกกระโหลกโปกหมานะเว้ยไอ้เหี้ยมันดีอยู่นะ นี่เรามาดู spool วิ่งดีกว่า
มันวิ่งอ่าหายัง
เอาเดี๋ยว ไอสัตว์หมดพอดีเลยนี่บอกแล้ว สาย พี อี มีอยู่นิดเดียว มารอก banax zest นะครับระยะกับเหยื่อยางมากบยาง
หมดรอก
หมดรอก เราไปดูเหยื่อตัวต่อไปดีกว่านะฮะท่านผู้ชม โอเคครับตอนนี้ครับ
หมดรอกอยู่ดี
เราก็มาอยู่กับเหยื่อตัวใหม่ครับคือกบ กบกระโดดนะครับที่เป็นทำจากเรซินน้ำหนักก็
ไม่ใช่กบกระโดด ที่เมื่อก่อนมันจะเป็นเขาเล่น action อย่างเงี้ย
เขาเรียกว่ากบเลื้อย
เออกบเลื้อย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะทำระยะได้พุ่งไหมอันนี้ไม่มีตัวเบ็ดไม่มีผู้ด้วยเนี่ยเหยื่อธรรมดา
อย่าโง่ใครทำไม่รู้ใครทำก็โง่ทำก็โง่
อย่างโง่ๆมา ไม่รู้
เขาพี่ตูนทำไง
ไม่ได้ทำแบบนี่เหยื่อกระโดดโง่ๆ
อ้าวหมดรอก
เดี๋ยวหาว่าโม้อะเดี๋ยวคนดูหาว่าโม้ ไอสัตว์หมดอ้าว
หมดรอก
ไอเหี้ย
หมด
แล้วสายพี่อีกูอะ อย่าโดไอเด็กเหี้ย บอกพี่เฮ้ยเราเจอพี่เขาให้พี่เขาเก็บไว้ ไอสัตว์
พี่เขาต้องว่าก็มาไกล
โอ้โห จบแล้วเหี้ยรอกหมดเอ็นเลยหมดรอกเลยโอ้แล้วอย่างนี้ต้อง
หนีนะมันเหยื่อเลยเหยื่อเลยที่ธรรมดา
เออดีนะเป็นเหยื่อก็โง่แล้วเราจะทำไงไอสัตว์ปิดคลิปดิ
ทำทำใจปิดคลิป
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้พวกเรานะครับกับความชิบหายกับรอบนี้นะดูครับ
ลื่นจัด
แม่งหมดรอกเลยเหี้ย